พรมบนผิวน้ำที่มีประโยชน์มากมายนะครับ ครับผมบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขครับสวัสดีครับวันนี้พามาชมแหนแดงใน กระมังที่เรา ขยายไว้นะครับ ตัวนี้ก็เริ่มแก่แล้วนะครับ ทีนี้เมื่อวานก็เลยได้เอา ขี้เป็ดนะครับมาลงเพื่อเป็นอาหารให้เขา นี่ก็เริ่มสีแดงเหมือนกันครับที่นี่เริ่มปรับเปลี่ยนแล้วนะครับเริ่มเปลี่ยนสีจากสีแดงเป็นสีเขียวแล้วนะครับ แล้วก็คือการในการเลี้ยงเราก็เพิ่ม อาหารลงไปเขาด้วยนะครับ อาหารจะเป็นมูลวัวขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่ได้หมดนะครับ ก็เน้นพยายามเน้นอาหารที่เราหาได้ ในบริเวณบ้านนะครับไม่ต้องซื้อหา เพราะการเลี้ยงแหนแดงก็คือเป็นการ เพาะเลี้ยงเพื่อประหยัดต้นทุนในการเป็นอาหารสัตว์นะครับหรือว่าไปเอาลงแปลงนาเพื่อคุมวัชพืชแล้วก็ ดึงปุ๋ยไนโตรเจนนะครับให้กับต้นข้าวต้นกล้าหรือพืชผักหรือต้นไม้ทั่วไปนะครับ ประโยชน์มากมายครับเป็นอาหารสัตว์ก็โปรตีนสูงเป็น ปุ๋ยให้ ต้นไม้ให้พืชผักให้ต้นข้าวแล้วก็ ให้เปอร์เซ็นต์ปุ๋ยที่ มากมายนะครับ นี่ครับ เวลาไม่นานนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวก็จะพามาชม นี่ ตักมาลงในพื้นที่ ตัวนี้ก็ มาลงนี่1ถ้วยนะครับ ก็เวลาไม่กี่วันก็เต็มละนะครับ อยู่ที่นี่ก็หนึ่งที่ตัก ลูกน้ำมานะครับ นี่วันเป็นวันที่9เต็มแบบแน่นแอดแล้วครับ นี่เป็นแหนแดงพันธุ์ ไมโครฟิลล่านะครับ เป็นแหนแดงที่ดอกใหญ่ ต้นใหญ่กว่าแหนแดงธรรมชาตินะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็วเร็วมากๆนะครับ เนี่ยพื้นที่นี่ ตอนนี้จะกว้าง2เมตร ยาว4เมตร หรือ3เมตร50เนี่ยฮะโดยประมาณ ใช้เวลาแค่ ถ้าเอาแค่เต็มพื้นที่เนี่ย6วันก็เต็มแล้วนะครับ แค่แหนแดงไม่ถึงครึ่งกิโล ดูอัตราการขยายตัวของเขาเร็วมากนะครับ นี่ก็เริ่มเบียดกันแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องตักออก แหนแดงพืชมากประโยชน์นะครับน่าปลูก ผมที่บ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขเราใช้เป็นอาหารให้เป็ด นะครับ แล้วก็เตรียมที่จะไปลงในแปลงนาหลังจากที่มีน้ำพอเริ่มมีน้ำเราก็จะตักไปใส่เลยนะครับ เพื่อให้เขาคุม วัชพืช แล้วก็ตึงไนโตรเจนและปล่อยไนโตรเจนลงสู่พื้นดิน ให้ต้นข้าวเราได้รับปุ๋ยไนโตรเจนไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับดูแล พึ่งพาตัวเองได้ให้ได้ในวิธีธรรมชาติครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็นำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ